สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาดูดวงรายสัปดาห์กันนะคะ ถ้าใครอยากติดตามนะคะ การดูดวงในทุกๆสัปดาห์นะคะ กดติดตามเพจแม่หมออลิชาดูดวงได้เลยนะคะ แล้วก็กำลังจะทำช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ยังไงนะคะก็เพื่อนๆก็ลองติดตามดูนะคะ ว่ามาเช็คดวงชะตาราศีกันว่าในสัปดาห์แต่ละสัปดาห์จะเป็นอย่างไรนะคะ ในทุกๆวันอาทิตย์ก็จะมาลงนะคะ ดวงประจำสัปดาห์ให้และใน เป็นมีดวงรายเดือนให้นะคะ เป็นดวงรายแต่ละราศีนะคะ หนึ่งเดือนหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะลงในวัน สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด ของเดือนนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ดวงของคุณในช่วงระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง มีนาคมนะคะ มาดูว่าการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นช่วงการเงินที่ดีนะคะ ฟังแม่หมอนะ เป็นช่วงการเงินที่ดีค่ะ เป็นช่วงดีขึ้นจากเดิมนะคะ เอ่อ หลังจากที่ผ่านช่วงเวลานะคะ การค้า เงียบแล้วต้องประหยัดมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่การเงินเข้าบ้างแล้วนะคะ เริ่มมีการคึกคักอะไรเงี้ยบ้างแล้วนะคะ มีการออกดอกออกผลของเงิน บ้างแล้วนะคะ จากความที่เหนื่อยแล้วก็ฟันฝ่ามานานแล้ว นี่เป็นช่วงเวลาของคุณค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ ลงทุนได้นะคะ จากความที่เป็นเวลาที่แบบว่า เพิ่มธุรกิจได้ในช่วงนี้นะคะ เป็นดวงที่เป็นเป็นในช่วงระยะเวลาที่ ลงอะไรไปก็จะได้กำไรนะคะ ในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินดีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อไปนะคะ การงานนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โดนเพ่งเล็งนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โดนเพ่งเล็ง ฟังแม่หมอดีๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โดนเพ่งเล็งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง ระมัดระวังรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ มีการประเมินผล มีการตรวจสอบ มีการ ตรวจสอบ เค พี ไอ หรืออะไรก็ตามนะคะ ใน ใน ในช่วงระยะเวลานี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้ความละเอียด รอบคอบค่ะนะคะ เป็นช่วงที่ต้องรอบคอบเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าหากมีการตรวจสอบอย่างไรใดๆนะคะ อาจจะมีคำพูดใดๆทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าน้อยอกน้อยใจนะคะ อย่าเพิ่งไปน้อยอกน้อยใจ อันนี้อาจจะเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนนอบน้อมเข้าหาผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราต้องอ่อน อ่อนน้อมเข้าหาผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ และ ใช้ความใจเย็น คุยกับหัวหน้างานผู้อาวุโสกว่านะ ก็จะมีคนที่ในสายงานเหล่านี้นะ อาจจะแบบมาช่วงนี้อาจจะแบบมาทำให้เรารู้สึกว่า มาคะคานอำนาจเราเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังอารมณ์ตัวเอง อย่าโต้ตอบ อย่าตอบกลับด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวนะคะ แม่หมอเตือนไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็ มีการมอบอำนาจหน้าที่ให้ทำหลากหลายขึ้น หมายความว่าคุณจะมีหน้าที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็ทำสากกระเบือยันเรือรบไปก่อนนะคะ ขอบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะโชว์ความสามารถคิดแบบนั้นไปแล้วกันนะคะ แม่หมอขอเตือนว่าอย่าพยายามใช้ความหงุดหงิดหรือก้าวร้าว อย่าหลุด นะคะ อย่าหลุด แม่หมอเตือนว่าอย่าหลุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้อดทนได้อดทนนะคะ พยายามอดอดกลั้นอารมณ์ไว้หน่อยนะคะ ทำอะไรให้โปร่งใสนะคะ เมื่อเราทำถูกต้องจะไม่มีอะไรให้เราต้องกลัว ฉะนั้นเราต้องทำถูกต้องไว้ก่อน ช่วงอื่นไม่เป็นไร แต่ว่าขอให้เป็นช่วงเจ็ดวันนี้ให้ละเอียดรอบคอบให้มากที่สุดก็พอค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นความรัก อ่า ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ อ่า มาดูกันค่ะว่าความรักของคนที่เกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไร มาดูคนโสดกันก่อนนะคะ คนโสดจะมีความสัมพันธ์ที่พัฒนามากขึ้น อ่าอาจจะเป็นช่วงเก่าช่วงก่อนที่เราเคยสะสมแต้มไว้นะคะ ให้พัฒนาคนที่อาจจะแบบได้คุยกันอะไรเงี้ยมากขึ้น จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะคะ เป็น อ่า จะเรียกว่า มีโอกาสนะคะ ต่อยอดให้เป็นคู่ชีวิตได้มากขึ้น อาจจะเจอพบคนที่ถูกใจและเล็งๆเอาไว้ แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มที่จะคุยกันและปรับความเข้าใจกันได้ดีขึ้น แล้วก็เริ่มแบบมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้นประมาณนั้นนะคะ หรืออาจเจอคู่ที่เข้ามามีความจริงจัง แบบปุบปับ ปุบปับรับโชค อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือว่าอาจจะเจอคนที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราถูกตาต้องใจเจอกันณช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงเวลานี้จะเจอคนที่ กลายมาเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ อาจจะได้คบกัน ในช่วงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดเผยความสัมพันธ์แล้วก็เรา เลือกละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้นนะคะ ฟังแม่หมอนะ มีความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่คนโสดที่เกิดวันจันทร์นะ มีโอกาสนะคะ ลักษณะคนที่เจออาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเรานะคะ แล้วก็ มี ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ยมาให้เรา มีข้อคิดดีๆในชีวิตมาให้เรา อาจจะเป็นคนที่เอ่อ เราเนี่ยอยู่ด้วยแล้วเหมือน ได้เรียนรู้จากเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า หรือแบบเอ่อเขามีประสบการณ์ชีวิตที่มากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีและเหมาะสมเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ถ้าคุณโสดนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะเจอคนที่จริงจังถูกใจและเป็นผู้ใหญ่กว่า คนที่มีคู่แล้ว มาดูคนที่มีคู่แล้วสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ฟังแม่หมอดีนะคะ ให้ระมัดระวังสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ให้ระมัดระวัง การพูดเล่น การแซวเล่นนะคะ และการหยอกใครนะคะ อาจมีปัญหากับคนรอบข้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ ยุงบินผ่านแมลงวันบินผ่าน จิ้งจกเดินผ่านก็ยังหึงเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าทำให้คนข้างๆที่รักคุณนะคะ เจ็บปวดใจนะคะ เพราะฉะนั้นการหยอกเล่นหยอกใครหยอกได้ค่ะ แต่ไม่ใช่ช่วงเจ็ดวันนี้แน่นอน <laughs> นะคะ เพราะว่าถ้าช่วงเจ็ดวันนี้นะคะ มีอาการนี้ออกมานะคะ คนรอบข้างจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจได้ง่ายเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็นะคะ แม่หมอให้เตือนว่านะคะ ให้พ้นจากอาทิตย์นี้ไปก่อนนะคะ ปกติคุณอาจคนเกิดวันจันทร์เนาะก็จะเป็นคนที่นะคะ เอ่อ เสน่ห์แรงนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษ อาจจะร่าเริงลดลงสักนิดนึงนะคะ อาจจะแบบว่ากุ้มกิ่มเก็บไว้ในใจไปก่อนนะคะ ก็พยายามทำตัวดีกับคนรอบข้างสักนิดหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราไม่อยากมีปัญหา แล้วก็อยากให้แบบ ชีวิตราบรื่นนะคะ แต่เพราะว่าความรักบางครั้งก็ส่งผลกับชีวิตประจำวันเช่นเคยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มี คนข้างๆนะคะที่คอยสนับสนุนเรานะคะ บางอย่างบางทีเนี่ยก็อย่างอื่นก็อาจจะ ลันๆผิดพลาดตามๆกันไปก็เป็นได้นะคะ โอเคค่ะ นี่คือคำเตือนของแม่หมอนะคะ ระมัดระวังนะคะ การหยอกล้อ การล้อเล่นกับใคร การเซลเล่นกับใครให้ลดน้อยลงบ้างนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับสุขภาพสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ให้ระมัดระวังนะคะ ความเครียด ไมเกรน ปวดหัว ปวดคอ ปวดไหล่นะคะ แนะนำนะคะ ให้ออกกำลังกายลดเครียดนะคะ หรืออาจจะแบบเข้ายิมนะคะ ฝึกต่อยมวยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะแบบว่าไปได้เรียนรู้ทักษะการป้องกันตัวไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เราอาจจะเครียดนะคะ อยากจะแบบว่า หืม อยากจะต่อยเจ้านาย หรืออยากจะต่อยเพื่อนร่วมงาน แต่เราทำไม่ได้ไงคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะไปเข้ายิมนะคะ ออกกำลังกายนะคะ เพื่อบำบัดจิตใจของเรานะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกเบิกบานดีขึ้นนะคะ เออ แล้วต่อแล้วนะคะ ให้นะคะ ถ้าอยากจะนะคะ มี ทำให้ดวงดีขึ้นไม่ติดไม่ขัดนะคะ ก็แม่หมอแนะนำให้สักการะบูชาพระศิวลีนะคะ แล้วก็ให้ท่องคาถาคนรักนะคะ เดี๋ยวแม่หมอเนี่ยจะลงคาถานะคะ พระคาถาไว้หน้าเพจอย่างไรก็ลองเอาไปสวดดูนะคะ เวลาติดขัด เวลารู้สึกอึดอัดใจอย่างไรนะคะ ก็ลองใช้ พระคาถานี้ดูนะคะ ตอนก่อนออกจากบ้านหรือว่า ก่อนนอนสัก สักสักนิดสักหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้จิตใจนะคะสงบขึ้น แล้วก็ทำให้จิตใจเนี่ย มีความสุขและก็สบายใจขึ้น
อย่านั่งรอนอนรอโชคชะตา อย่ายึดติดกับคำพยากรณ์ให้เป็นสรณะของชีวิต ให้ยึดหลักพึ่งตัวเองก่อน ใช้ศาสตร์โหราศาสตร์ชี้นำแนวทางบอกทางคร่าวๆ คิดดี ทำดี ชีวิตดี แน่นอนค่ะ